โอเคนะครับนักเรียนฮะ สิ่งสำคัญที่สุดของฟิสิกส์ก็คือการเขียน free body diagram นะฮะ free body diagram ก็คือพอเห็นวัตถุปุ๊บเนี่ย นักเรียนใส่แรงที่กระทำต่อวัตถุทั้งหมดนะฮะทิศทางสำคัญมาก แล้วก็ในทางฟิสิกส์เราจะสนใจแรงในแนวการเคลื่อนที่ สนใจแรงแนวการเคลื่อนที่เอาแรงที่อยู่ในแนวการเคลื่อนที่มาเข้าสมการตามกฎข้อที่2ของนิวตันนั่นคือซิกมา F เท่ากับ ma แล้วก็สนใจแรงในแนวการเคลื่อนที่กับแรงตั้งฉากกับแนวการเคลื่อนที่ ถ้าวัตถุเคลื่อนที่แนวราบแสดงว่าแนวดิ่งสมดุลถ้าสมดุลแสดงว่าขนาดแรงทิศขึ้นเท่ากับขนาดแรงทิศลงเอาละครูจะตัดภาพมาที่นี่เลยนะครับ ตัดภาพมาที่นี่เราจะเน้นการเขียน free body diagram นะฮะเราจะเน้นการเขียน free body diagram นะนี่เรียนฮะอย่างวัตถุก้อนนี้เนี่ย ไม่ใช่ก้อนนี้ฮะมี2ก้อนฮะ นั่นคือก้อน M1 กับ M2 ถ้าเกิดถามว่า อันนี้เป็นโต๊ะนะฮะอันนี้คือรอก ถ้าเกิดถามว่าที่เห็นเนี่ยมีเชือกกี่เส้นคำตอบมีเส้นเดียวฮะมีเส้นเดียวครับ เชือกเส้นเดียวกัน ขนาดแรงตึงเชือกต้องเท่ากันเธอสังเกตเวลาครูพูดครูจะใช้คำว่าขนาดแรงตึงเชือกต้องเท่ากัน นะฮะเสร็จแล้วเธอไปดู นักเรียนฮะเราเน้นการเขียน free body diagram เพราะฉะนั้นถามว่า M1 เนี่ยมีแรงกระทำกี่แรงคำตอบมีกี่แรงครับ2แรงนั่นคือโลกดึงดูด M1G ทิศลง แล้วแรงตึงเชือกทิศขึ้น แรงตึงเชือกทิศขึ้นนะฮะ แรงตึงเห็นไหมฮะตอนนี้ M1G ทิศลงครับ M1G ทิศลง แล้วก็มีแรงตึงเชือกทิศ ขึ้น นะฮะแรงตึงเชือกทิศขึ้น F subscript ตัว T ก็คือ F ห้อยด้วย T นี่คือแรงตึงเชือกโอเคไหมครับ เสร็จแล้วเรียนฮะเหตุการณ์นี้นี่นะเธอฟังฉันให้ดีนะ เหตุการณ์นี้ถ้ามันมีการเคลื่อนที่แน่นอน M1 จะเคลื่อนที่อะไรครับ ลง เพราะฉะนั้นเรียนฮะ ซิกมา F คือแรงลับ ซิกมา F คือแรงลับ ถามว่า M1G กับ FT อะไรมากเมื่อมันเคลื่อนที่ลงคำตอบเป็น M1G ใช่ไหมเพราะฉะนั้นซิกมา F เอาแรงที่มากตั้งก็คือ M1G ลบแรงที่น้อยก็ต้องเป็นอะไรครับ FT โอเคนะครับตัดภาพไปที่ข้างบน ข้างบนแรงที่กระทำ1โลกดึงดูด M2G ทิศแล้วฮะ ลง แล้วมีแรงปฏิกิริยา ที่พื้นโต๊ะกระทำต่อวัตถุนั่นคือ N ทิศขึ้น แล้วก็มีแรงตึงเชือก ทิศด้านไหน ขวาเรียนฮะแรงตึงเชือกจะมีทิศออกจากวัตถุที่มองเสมอ นะครับเพราะฉะนั้นที่เธอเห็นสีแดงตรงนี้เนี่ย อันนี้หมายถึงแรงตึงเชือกนะฮะ ถามว่าแรงตึงเชือกนี่มีขนาดเท่าไหร่คำตอบก็คือ FT ตามตัวนี้ นะครับไปด้านขวามือ แรงตึงเชือกจะมีทิศออกจากจุดที่เรามองเสมอ ต่อไปอันนี้คือแรงปฏิกิริยาที่พื้นโต๊ะกระทำต่อวัตถุนะฮะเราจะแทนด้วยตัว F subscript ด้วยตัว N หรือ F ห้อยด้วย N นั่นเอง นะฮะตำราบางเล่มก็ใช้ตัว N ใหญ่ตัวเดียวเลยอันนี้เหมือนกันแรงตึงเชือกตำราบางเล่มก็ใช้ตัวอะไรครับ T ใหญ่ไปเลย ต่อไป โลกดึงดูดก็คือ M2G ทิศลงมีแค่นี้ครับเรียนนะมีแค่นี้เพราะฉะนั้นเรียนฮะ ถ้าดูแล้ววัตถุที่ไปด้านขวามือซิกมา F เท่ากับ ma ซิกมา F ก็คือตัวอะไรครับ FT มีตัวเดียว นักเรียนฮะเอาละนักเรียนฮะ อันนี้ไม่มีแรงเสียดทานนะนักเรียนฮะถ้ามีแรงเสียดทานนั่นแสดงว่ามีสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างผิวโต๊ะกับผิวของ M แล้วครับ M2 สัมประสิทธิ์ความเสียดทานเราใช้ตัวมิว เพราะฉะนั้นเมื่อวัตถุเคลื่อนที่ไปด้านขวางั้นแรงเสียดทานไปทางด้านซ้ายสมมุตินะถ้ามันมีแรงเสียดทาน ซิกมา F ของเธอต้องเป็น FT ลบด้วย F เล็กก็คือแรงอะไรครับเสียดทานโอเคไหมตอนนี้ไม่มี เอาลังเรียนฮะ ตอนนี้ ระบบนี้เนี่ยนะเป็นระบบเดียวกันเราใช้ขนาดความเร่งมันเท่ากันนะฮะเนี่ยนะฮะถ้าดูตรงนี้ความเร่งไปด้านขวา ไปดูวัตถุก้อน M1 กันฮะ M1 ค่ะ M1 ค่ะคือตรงนี้ พิจารณามวล M1 ซิกมา F ครับซิกมา F แรงลับแรงลับ ซิกมา F ก็คือ M1G ลบด้วยแล้วครับ FT เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ซิกมา F คือ M1G ลบ FT นะครับ เท่ากับ MA M ในที่นี้ก็คือ M แล้วฮะ M1 แล้วก็ A ความเร่งตรงนี้ นะฮะ เพราะฉะนั้นเรียนฮะลบ FT เตะไปด้านขวา M1A1 เตะไปด้านซ้ายงั้นจะได้เป็น M1G ลบ M1A เท่ากับ FT หรือเขียนใหม่ก็คือ FT เท่ากับ M1G ลบ M1A1 นักเรียนนะจากนี่มานี่ครูใช้สมบัติทางคณิตศาสตร์เขาเรียกว่าสมบัติสมมาตรนินเธอต้องคล่อง มันคือตัวเดียวกันนะครับคือตัวเดียวกันเอาละเธอไปพิจารณามวล M2 ฮะ นะฮะพิจารณามวล M2 ดูแรงที่กระทำต่อมวล M2 นะฮะอันนี้พิจารณาแรงที่กระทำต่อมวล M1 ผ่านไป ทีนี้พิจารณาแรงที่กระทำต่อมวล M2 มันมี3แรงนะ แต่ที่นี่เลยนะแนวการเคลื่อนที่มีตัวเดียวคือ FT เพราะฉะนั้นแนวดิ่งสมดุลนะฮะนั่นแสดงว่าขนาด FN เท่ากับขนาดแล้วฮะ M2G อย่าให้มีปัญหานะเลยนะเพราะฉะนั้นซิกมา F ซิกมา F แรงลัพธ์มีตัวเดียวค่ะนั่นคือ FT ฮะเห็นไหมเท่ากับ MA M ในที่นี้ก็ต้องเป็น M แล้วฮะ M2 แล้วก็ A2 นะฮะ A2 เสร็จแล้วเลยนะฮะเอาเขียนใหม่ ก็คือ FT เท่ากับ M2 A2 งงไหม ไม่เขียนซิกมา F อันนี้ก็ไม่เขียนซิกมา F จะได้ตามนี้โอเคนะฮะซิกมา F เป็นตัวเริ่มต้น อย่าลืมว่าซิกมา F ก็คือเท่ากับ MA กฎข้อที่2นิวตันนั่นแหละ นะฮะทีนี้นักเรียนฮะ อันนี้เรียนเข้าใจนะครับ เธอเห็นไหม same acceleration ก็คือขนาดของมันเป็นไงครับ เท่ากัน เท่ากันเธอดู จาก FT เท่ากับ M2A ดูนะฮะเพราะฉะนั้น A2 ครูก็เขียนไปแล้วครับ A ตัวนี้เป็น A2 เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็น A แล้ว A1 นะฮะ A1 เพราะฉะนั้น FT เท่ากับ M2A เธอดูนะฮะ พอเจอ FT แต่ FT คืออะไร M1G ลบ M1A ครูก็เขียนใหม่เป็น M1 M1 A1 A 1ก็คือตัวอะไรครับ A ก็เลยเขียนเป็น M1G ลบ M1 เลยครับ A เท่ากับใส่เท่ากับแล้วก็ M2 A2 แต่ A2 คือตัวอะไรครับ A เพราะฉะนั้นได้ตัวนี้ออกมา ครูสนใจ นะฮะ M1G1 งั้นก็เตะลบ M1A ไปด้านไหนครับขวาไปทำอะไรครับบวก ถามว่าด้านขวามือมีตัวร่วมไหมคำตอบคือมีนั่นคือตัวอะไรครับ A ดึง A ออกมาทุกครั้งที่ดึงตัวร่วมต้องใส่วงเล็บเพราะฉะนั้นเวลาเธอดึง A ออกมาอาจจะไว้หน้าวงเล็บก็ได้หลังวงเล็บก็ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นในวงเล็บจะกลายเป็น M1 บวกกับอะไรครับ M2 เพราะฉะนั้นเวลาเธอจะหา A เธอก็ต้องเตะวงเล็บไปหารที่ M1G ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขียนใหม่ ก็ได้ A เท่ากับ M1G หารด้วยวงเล็บแต่ในวงเล็บคือ M1 บวก M2 มีคำถามไหม เลยนะเธอต้องคล่องนะครับ ต้องคล่องนะครับย้ำ ตอนนี้รูปนี้ไม่มีแรงเสียดทานถ้ามันมีแรงเสียดทาน ตรงนี้จะเปลี่ยนทันที แทนที่จะเขียน FT ก็ต้องเขียนว่า FT ลบด้วยอะไรด้วยแรงเสียดทานเธอระมัดระวังนะครับครูผ่านได้ไหม ผ่านได้ นะฮะเดี๋ยวครูจะเอา จุดที่สำคัญเนี่ยนะอันนี้คือรูปเมื่อกี้แหละครับ นะฮะรูปเมื่อกี้นั่นแหละฮะ เหมือนเดิม M1G ทิศลง แรงตึงเชือก FT ทิศขึ้น นะฮะอันนี้ก็แรงตึงเชือกทิศไปด้านขวามือ นะฮะ FT แรงปฏิกิริยาก็คือ FN ทิศขึ้น M2G ทิศลง นะครับ ตอนนี้ นั่นเลยนะฮะ จับยืดครับจัดยืดครับเราจะคิดทั้งระบบครับ นะฮะคิดทั้งระบบคิดทั้ง M1 M2 เลยเลยนะเวลาครูจับยืดเนี่ย จับนิดดึงขึ้นไปข้างบนครับเข้าใจไหมฮะดึงขึ้นไปข้างบนเพราะฉะนั้น M1G ที่ด้านไหน ขวาใช่ไม่ใช่เมื่อคิดทั้งระบบแรงตึงเชือกหักล้างกันฮะไม่เอามาคิดครับ แต่วัตถุถ้าคิดทั้งระบบวัตถุก็ยังเคลื่อนที่ไปด้านไหนมือขวามือ เพราะฉะนั้นซิกมา F ก็เอาแรงด้านขวาตั้งก็คือ M1G ลบแรงที่ไปด้านซ้ายนักเรียนฮะ นักเรียนถ้าคิดทั้งระบบอีกที ซิกมา F มีตัวเดียวคืออะไรครับ M1G คือครูไม่อยากพูดแรงตึงเชือกละโอเคไหมฮะ ได้ไม่ได้ เพราะมันหักล้างกัน อันนี้ไปขวาอันนี้มาเลยครับซ้ายหักล้างกันเท่ากับ MA แต่คิดทั้งระบบไง M ก็ต้องเป็น M1 บวก M2 แล้วก็อะไรครับ A ผ่านได้ไหมฮะ นะผ่านได้เพราะฉะนั้นเวลาเธอหา A เธอก็เตะวงเล็บไปหาด้านซ้ายมือหาร M1G นะฮะอีนี้ไม่พูดละมันหักล้างกันโอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นเธอได้ตามนี้ออกมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเธอหา A เตะวงเล็บไปหารซะเขียนใหม่ A เท่ากับ M1G ส่วน M1 บวก M2 เนี่ยนะฮะเธออย่าให้มีปัญหานะครับ วัตถุอยู่บนโต๊ะก้อนหนึ่งหรือจะกี่ก้อนก็แล้วแต่ และมีห้อยตรงเตงมาตรงนี้ จะมีแรงเสียดทานหรือไม่มีแรงเสียดทานเธอต้องคิดได้ พิจารณาทีละก้อนก้อนนี้ก้อนนี้ก็ได้ นะครับครูผ่านตรงนี้นะครูหวังว่าเธอเข้าใจ นะฮะเดี๋ยวครูจะเอาจุดที่สำคัญมา นี่เลยนะถ้าเธอดูภาพนี้นะ ฮะเนี่ยนะ โลกดึงดูด mg ที่อะไรครับลง แรงตึงเชือก FT ด้านซ้ายทิศขึ้น FT ตรงนี้ก็ทิศแล้วครับทิศขึ้น เพราะฉะนั้นแรงทิศขึ้นมี2แรงค่ะ คือ FT กับ FT บวกกันได้เท่าไหร่ครับ 2 FT เพราะฉะนั้นวัตถุตรงนี้เนี่ย แรงที่ขึ้นคือ 2 FT แรงที่ลงคืออะไรครับ mg เลยนะดูตามรูปวัตถุเคลื่อนที่อะไรฮะ ขึ้น เพราะฉะนั้นซิกมา F ต้องเท่ากับแรงขึ้นลบแรงลงก็เป็น 2FT ลบ mg เท่ากับ ma ma มวลตัวนี้ให้เป็นอะไรครับ A โอเคไหมครับให้เป็น A เสร็จแล้วเรียนฮะตอนนี้เป็นไง ขนาด อัตราเร็วมาเลยฮะคงที่เมื่อคงที่แสดงว่าความเร่งเป็นอะไรครับศูนย์ ความเร่งเป็นศูนย์เมื่อความเร่งเป็นศูนย์ A เป็นศูนย์เตะลบ mg ไปด้านขวามือ นั้นจะได้ 2FT เท่ากับ mg เพราะฉะนั้นเวลาเธอจะหา FT อย่างเดียวเตะ2ไปแล้วครับหารคุณเน้นที่วัตถุตัวนี้นะครับเรียนฮะ เอาเรียนฮะเดี๋ยวครูตัดภาพไปที่ภาพอันนี้ครูคิดว่าเธอคล่องละแตกทับมุมเป็นคอสไม่ทับไปแล้วครับเป็นสายอันนี้เธอก็คล่องอย่าให้มีปัญหานะ ออกแรงไปด้านขวา6นิ้วตามไปด้านซ้ายเท่าไหร่ฮะ2นั้นแรงรับเป็นเท่าไหร่ครับ4ทิศไหนทิศด้านขวาอันนี้ไม่มีปัญหา นะฮะไม่มีปัญหาอันนี้ครูข้ามตรงนี้ไปนะครับ อันนี้ข้ามไปก่อนนะครับ อันนี้เธอคล่องอยู่แล้ว ครูตัดภาพ มาที่พื้นเอียง นี่นะพื้นเอียง เธอดูวัตถุก้อนนี้ฮะ วัตถุก้อนนี้ อยู่บนพื้นเอียง นะฮะอยู่บนพื้นเอียงตอนนี้ที่ตัววัตถุเลยเนี่ยแรงที่กระทำต่อวัตถุตอนนี้นะนักเรียนฮะ1โลก ดึงดูด mg ทิศลงฝึกให้คล่องนะครับ2แรงปฏิกิริยาที่พื้นเอียงกระทำต่อวัตถุ ทิศ ขึ้นมีแค่นี้ค่ะ ที่ตัวตรงนี้นะโอเคไหมฮะเสร็จแล้วเรียนฮะตอนนี้ไปดูพื้นเอียงทำมุมเท่าไหร่ครับ ถ้าดูนะเห็นไหมทำมุมเท่าไหร่ครับเซตาเรียนฮะ ภาพนี้บอกไว้เลยว่า แรงเสียดทานมีไหม ไม่มีไม่คิดแรงเสียดทานนั่นเองนะครับไม่พูดถึงแรงเสียดทาน เดี๋ยวคุณจะแทรกทีหลังมุมเซตาครับเรียนฮะ มุมเซตานี่สีแดงตรงนี้คือโลกดึงดูด mg ทิศลง นี่เลยนะฮะ เพราะฉะนั้น m ตัวนี้จริงๆแล้วควรจะแทนด้วยตัว m เลยครับ m ใหญ่นะคะเข้าใจไหมครับ mg ทิศลงต้องเป็น m ใหญ่เพราะมวลตัวนี้เป็น m ใหญ่ไง แล้วก็แรงปฏิกิริยาที่พื้นเอียงกระทำต่อวัตถุ นี่เลยนะแรงปฏิกิริยาจะมีทิศเขาเรียกว่าจะตั้งฉากกับผิวสัมผัสเสมอนี่คือผิวของมันเคลื่อนที่มันตั้งฉากครับมุม90นะฮะแรงปฏิกิริยาใช้ตัว F ห้อยด้วยตัว N บางเล่มก็ใช้แค่ตัวอะไรครับ N เรียนต้องคล่องนะฮะ เอาละ เรียนนะเมื่อตรงนี้เซตาถ้าว่าตรงนี้เท่าไหร่นี่ เซตานี่อาศัยตามหลักคณิตศาสตร์นะครับตามหลักคณิตศาสตร์นะครับ นั่นเลยนะฮะดูนี่ เอาละ นั่นเลยนะฮะ สีแดงตรงนี้เรียนถ้าวัตถุมันมีการเคลื่อนที่อะถ้ามันมีการเคลื่อนที่มันจะเคลื่อนที่ตามแนวเลยครับพื้นเอียง เพราะฉะนั้น N ตัวนี้แรงปฏิกิริยาตรงนี้เขาเรียกว่าตั้งฉากกับแนวการเคลื่อนที่แต่ mg ตัวนี้ตั้งฉากไหม ไม่ อยู่แนวการเคลื่อนที่ไหม ไม่ เธอจะต้องแตกแรงฮะ โดยครูใช้หลักการง่ายๆ คือ แตกทับมุมเป็นคอสไม่ทับเป็นไซน์นะเธอได้อยู่แล้ว ตอนนี้จะใช้หลักตรีโกณฮะ ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดเรียนฟังเดียวนะ เอาข้ามหารฉากคือไซน์ชิดฉากคือคอสข้ามชิดคืออะไรครับ แทน เอาละนักเรียนฮะ นี่คือแรงตามแนวพื้นเอียง อันนี้ก็ตามแนวเลยครับ พื้นเอียง เธอสังเกตลูกศรนะ เธอสังเกตลูกศรนะ จริง ๆ เวลาครูแตก mg เนี่ยแตกขึ้นไปข้างบน อันนี้เป็นมุมเซตาแตกไม่ทับมุมเป็นไซน์เพราะฉะนั้นตรงนี้บอกเลยว่า mg ไซน์เลยครับเซตาครูแตกตัวนี้มาเส้นปะตัวนี้เป็นอะไรฮะ mg cos เซตานะครับเรียนฮะ ตรงนี้มัน 90 ครับ และตรงนี้เซตามุมนี้บวกมุมนี้ได้ 90 อันนี้เอาไปเซตาเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น 90 ลบเซตาเป็นเหตุให้ตรงนี้ต้องเป็นมุมเท่าไหร่ครับเซตานะเธอเนี่ยนะถ้าเซตาสนใจมุมนี้ อีนี่มุมฉากด้านนี้เขาเรียกว่าด้านข้าม ด้านนี้เรียกว่าด้านชิด อันนี้เรียกว่าด้านอะไร ฉากค่ะเนี่ยนะเอาด้านข้าม หารฉากเขาเรียกว่าไซน์ใช่ไหมฮะไซน์เตะ mg ไป เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น mg cos โทษ mg แล้วฮะไซน์เซตาตรงนี้คือชิดค่ะ เอาชิดหารด้วย mg คือฉาก เตะ mg ไปก็จะได้เป็น mg cos เซตาเลยนะฮะครูหวังว่าเธอเข้าใจนะฮะเลยนะเส้นประตรงนี้คืออะไร คือ mg cos เซตาอันนี้ m ตัวนี้ควรจะเป็น m อะไรครับ m ใหญ่ เพราะครูใช้ตัวนี้ m ใหญ่นะครับ ตรงนี้คืออะไร mg sin เซตานั่นแสดงว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไรฮะ mg sin เซตาแต่ควรจะเป็น m อะไรฮะ ใหญ่เลยนะฮะเวลาครูแตกแรงแล้ว อันนี้ไม่ดูแล้วครับ เพราะฉะนั้นล่าสุดตัวนี้แรงที่กระทำต่อวัตถุมี 3 แรง 1 อันนี้ค่ะ mg sin เซตาทิศลง 2 Fn ทิศขึ้น 3 mg cos เซตาทิศลง ฉันย้ำนะ m ควรจะเป็น m แล้วครับ m ใหญ่เนี่ยนะถ้ามันมีการเคลื่อนที่ฮะ ถ้ามันมีการเคลื่อนที่ ถามว่าแรงที่ทำให้มันเคลื่อนที่ตามแนวราบคืออะไร ก็คือแรงนี้ฮะ แรงที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่คืออะไร mg sin เซตาครูผ่านได้ไหมฮะนักเรียนฮะ ถ้าเขาบอกมันฝืดวัตถุเคลื่อนที่ลง งั้นแรงเสียดทานต้องอะไร ขึ้นเธอฟังให้ดีนะ ถ้ามีแรงเสียดทานด้วย เพราะฉะนั้นซิกมา F ของครูนักเรียนฮะฟังอีกรอบนะ ถ้าไม่มีแรงเสียดทาน วัตถุเคลื่อนที่ตามแนวนี้ซิกมา F แรงลัพธ์คืออะไร mg sin เซตาแต่ถ้าเกิดมีแรงเสียดทานซิกมา F คืออะไร ก็ต้องเป็น mg sin เซตาลบด้วยแหละครับ แรงเสียดทานคือตัว F เล็ก เท่ากับ ma ก็คือมวลตัวนี้แหละนะครับ อันนี้ คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร mg sin เซตา ทิศลง เท่ากับ ma โอเคไหมครับ m ใหญ่ตัด m ใหญ่เห็นไหมฮะ ต่อไปแนวดิ่ง แนวดิ่งถือว่าสมดุล หรือจะบวกแบบเวกเตอร์ถ้าบวกแบบเวกเตอร์ เอา mg cos เซตา ทิศลงตั้ง ลบกับข้างบนลบกันเท่าไหร่ครับ0นิวตันนั่นไม่ใช่อ่านอย่าอ่านว่าออนนะครับ นะฮะ เอาขนาดแรงทิศลงลบขนาดแรงทิศขึ้นจะต้องเป็นเท่าไหร่ครับ0เพราะขนาดมันเท่ากัน นะฮะอันนี้ครูข้ามไปก่อนนะฮะเรียน อันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเธอได้อยู่แล้ว ถ้าตรงนี้มุมเซตามีเส้นปะตรงนี้อันนี้ก็ต้องเป็นมุมอะไรด้วยเซตา วัตถุก้อนนี้โลกดึงดูด mg ทิศลง แรงตึงเชือกเฉียงขึ้นคือ ft ออกแรงดึงไปด้านขวามือด้วยแรง F นี่เลยนะฮะเธอดู เส้นปะตรงนี้เมื่อนี้เซตาอันนี้ก็ต้องเซตาใช้หลักคณิตศาสตร์คือมุมแย้งมันเท่ากัน แตก FT มานี่เป็น FT cos เซตาแตกทับมุมเป็น cos ไม่ทับเป็นไซน์อันนี้เธออันนี้ไม่น่ามีปัญหานักเรียนนะนี่ครูขอข้ามตรงนี้ไปก่อนนะคะเอามาภาพนี้ ภาพนี้เลิศมาก ห้อยทั้งซ้ายขวาครับห้อยทั้งซ้ายขวา ห้อยทั้งซ้ายขวานะเธอ ถ้าดูตามนี้เธอว่า4กับ2กิโลกรัมอันไหนจะเคลื่อนที่ลง น่าจะเป็น4เมื่อนี้เคลื่อนที่ลงแสดงอันนี้เคลื่อนที่ไปด้านไหนซ้ายอันนี้เคลื่อนที่อะไรฮะขึ้นนักเรียนฮะใส่แรงให้มัน นะฮะใส่แรงให้มันครับ คุณเน้นการเขียน free body diagram ก่อนนะครับ ใส่แรงให้มันครับ โอเคนะฮะอันนี้ไปด้านซ้ายนะครับนี่ไปด้านซ้ายนะครับ นะนี่ mg ลง mg ลง แต่ mg เท่ากับอะไร W โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้น W1 ก็คือ M1G เพราะฉะนั้นก้อนนี้ให้เป็น M แล้วฮะ M1 นะฮะ M1 แรงตึงเชือกทิศขึ้น นะฮะแรงตึงเชือกทิศขึ้นให้เป็น T1 นี่เลยนะฮะเธอต้องรู้นะในระบบของโจทย์ข้อนี้เนี่ย มีเชือก2เส้นนะฮะ เชือกเส้นซ้ายคือตรงนี้นะเชือกเส้นเดียวกันขนาดแรงตึงเชือกต้องเท่ากันกับเชือกเส้นขวาคือตรงนี้ครับ โอเคไหมฮะ ไม่มีปัญหาเลยนะเมื่อมันเคลื่อนที่ลง ซิกมา F เธอต้องเอา W1 ตั้งลบด้วยแหละครับ T1 แล้วเธออย่าลืม W1 ก็คือ M1 อะไรครับ G นะฮะเห็นไหมฮะ ซิกมา F ก็เป็น W1 ลบ T1 เท่ากับ M1 นั่นเลยนะฮะ M1A นะฮะความเร่ง ระบบนี้ขนาดความเร็วเท่ากันเอาละ ที่วัตถุก้อนนี้มีแรงกระทำทั้งหมดกี่แรงคำตอบคือถ้าไม่พูดแรงเสียดทานเลยมีทั้งหมดกี่แรง4แรง W1 ก็คือ M2 อะไรฮะ G ทิศลงแล้วก็มีแรงปฏิกิริยา N2 ทิศขึ้นนักเรียนสังเกตตัวห้อยตัว subscript ครู ถ้านี้เขียน2นี่ก็จะเขียนอะไรครับ2เพราะฉะนั้นมวลก้อนนี้น่าจะเขียน M แล้วครับ M2 แรงตึงเชือก T1 ไปด้านซ้าย อันนี้ก็จะกลายเป็น T เลยฮะ2ไปด้านขวาเนี่ยไม่งงนะครับ เห็นไหมเชือก2เส้นนี้ เส้นซ้ายให้เป็น T1 เส้นขวาให้เป็น T แล้วครับ2โอเค เพราะฉะนั้นนักเรียนฮะวัตถุที่ไปด้านซ้ายเพราะฉะนั้นซิกมา F เอาแรงที่มากตั้งก็เป็น T1 ลบด้วย T2 เท่ากับ MA M ก็ต้องเป็น M แล้วฮะ2เมื่อวัตถุเคลื่อนที่แนวราบแสดงว่าแนวดิ่งสมดุลนั่นคือขนาด N2 เท่ากับขนาด W เลยครับ2อย่าลืมนะ W2 ก็คือ M2G นะครับ ไปดูก้อนนี้ แรงตึงเชือก T2 ทิศขึ้น โลกดึงดูด W3 งั้น W3 ก็คืออะไร M3G อันนี้เป็นมวลก้อนที่3ครับ วัตถุเคลื่อนที่ขึ้นงั้นซิกมา F ก็จะกลายเป็นเอา T2 ลบด้วย W แล้วครับ3เท่ากับ MA M ที่ว่าเป็น M ก้อนที่เท่าไหร่ครับ3เนี่ยนะครูหมายมั่นว่าเธอเข้าใจนะครับเนี่ยนะ เธอเข้าใจนะครับเนี่ยนะ ถ้าคิดทั้งระบบเลยคิดทั้งระบบเลย ถามว่าวัตถุเคลื่อนที่ไปด้านไหน ด้าน เดี๋ยวฮะเดี๋ยวถ้าคิดทั้งระบบครูยืดนี้ขึ้นไป เพราะฉะนั้น W1 ทิศด้านไหนฮะซ้าย T1 T1 หักล้างกันครูไม่เขียนโอเคไหมฮะแรงตึงเชือกไม่เอามาคิดหักล้างกันครูยืดนี้ขึ้นไปเพราะฉะนั้นจะได้ W3 ที่ไปด้านไหนฮะขวามือ T2 T2 ฉันไม่เขียนเพราะคิดทั้งระบบ เพราะฉะนั้นเลยนะฮะเมื่อยืดปุ๊บเป็นเส้นตรงแนวราบ แรงที่ไปด้านซ้ายคือ W1 แรงที่ไปด้านขวาคือ W3 แต่วัตถุจะขึ้นที่ไปด้านไหนซ้ายเพราะฉะนั้นซิกมา F เอาแรงด้านซ้ายตั้งก็คือ W1 ลบแรงด้านขวาคือ W แล้วครับ3เธอสังเกตไม่เอาแรงตึงเชือกมาคิดฮะ เท่ากับ MA M คิดทั้งระบบฮะก็เอา M1 บวก M2 บวก M แล้วครับ3เท่ากับ A เข้าใจไหมเธออย่าไปงงนะจริงๆเขียนว่าซิกมา F เท่ากับ MA อีกบรรทัดหนึ่งต้องเขียนว่า W1 ลบ W3 เท่ากับวงเล็บ M1 บวก M2 บวก M3 แล้วคูณกับอะไรครับ A ผ่านได้ไหม ผ่านได้นะฮะเลยนะครูจะหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้คล่องย้ำว่าเราจะสนใจแรงในแนวอะไรนะ แนวการเคลื่อนที่นะฮะเอามาเข้าสมการซิกมา F เท่ากับ ma แล้วก็แนว ตั้งฉากจะสมดุลขนาดแรงขึ้นเท่ากับขนาดแรงลงนะครับ ย้ำอีกรอบนะครับ เราจะสนใจแรงในแนวการเคลื่อนที่เอาแรงแนวการเคลื่อนที่มาเข้าสู่กฎข้อที่2นิวตันซิกมา F เท่ากับ ma และแนวดิ่งก็จะสมดุลนะขนาดแรงขึ้นเท่ากับขนาดแรงลง free body diagram ย้ำอีกทีว่าสำคัญมากเธอต้องเขียนให้ได้ทั้งเลยนะ